สวัสดีครับ คลิปนี้พี่พงษ์มาชวนทำเปียกสาคูต้น ใส่ลำไยและข้าวโพด สูตรนี้ทำออกมาแล้วเม็ดสาคูนุ่มหนึบสุกกำลังดี ใส่ข้าวโพดหอมๆลำไยหวานกรอบ ทานกับกะทิขาวข้นมันๆเค็มนิดๆ รวมกันแล้วอร่อยลงตัวสุดๆเลยครับ ใครจะนำไปทำกินทำขายได้เลยครับ สาคูต้นพี่พงษ์บอกเลยว่านุ่มหนึบกลิ่นหอม อร่อยมากๆเลย มาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกมาดูส่วนผสมกันก่อน ส่วนผสมตัวแรกสาคูต้นใช้ 150 กรัม ลำไย 200 กรัม หรือใส่ตามชอบ ข้าวโพดดิบ 1 ฝัก พี่พงษ์ใช้ข้าวโพดสำหรับต้มทั่วไป น้ำตาลทราย 150 กรัม น้ำสะอาดเตรียมไว้ 1 ลิตร ในขั้นตอนการทำอาจจะใช้มากหรือน้อยกว่านี้ ขึ้นอยู่กับการต้มสาคู ถ้าสาคูสุกเร็ว ก็ไม่ต้องเติมน้ำเยอะ แต่ถ้าสาคูสุกช้าก็ต้องเติมน้ำจนสาคูสุก มาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกมาปอกลำไยก่อน ลำไยพี่พงษ์นำไปล้างแล้ว ขอโทษครับ ตอนล้างลืมอัดคลิป บีบขั้วลำไยแบบนี้ทำให้ปอกง่ายขึ้น หากใครมีวิธีการปอกที่ง่ายและดีกว่านี้ใช้ได้เลยครับทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ
พอปอกลำไยเสร็จเรียบร้อย จะคว้านเอาเมล็ดออก โดยใช้หางช้อนคว้านตรงขั้วเม็ดลำไยแบบนี้ เดี๋ยวพี่พงษ์ทำให้ดูนะครับ หมุนให้เป็นวงกลมแล้วงัดเอาเม็ดออกแบบนี้ครับ
ใช้หางช้อนแทงที่ขั้วลำไย แล้วหมุนเป็นวงกลม จากนั้นงัดเม็ดลำไยออกมาแบบนี้ครับ ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จ ในขั้นตอนนี้ให้เบามือหน่อย อย่าใช้แรงกดเยอะ เพราะจะทำให้เนื้อลำไยช้ำ ทำขนมออกมาแล้วดูไม่น่ารับประทานตอนนี้พี่พงษ์คว้านลำไยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูชัดๆนะครับ เนื้อลำไยไม่ช้ำเลย ขั้นตอนต่อไปเรามาต้มเม็ดสาคูกันนะครับ สูตรนี้พี่พงษ์ใช้เม็ดสาคูต้น ใส่น้ำลงไปประมาณ 500 มิลลิลิตรก่อน ต้มให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดได้ที่ นำเม็ดสาคูมาโรยใส่ลงไป สลับกับการคนแบบนี้ครับ วิธีนี้จะทำให้เม็ดสาคูไม่จับตัวกันเป็นก้อน ในขั้นตอนนี้ให้คนเร็วๆหน่อยครับ ถ้าเม็ดสาคูจับตัวกันเป็นก้อน ก็ให้บดบดบี้บี้ เพื่อให้เม็ดสาคูหลุดออกจากกัน วันนี้พี่พงษ์ใช้สาคูต้นที่ชาวบ้านทำกันในครัวเรือน แป้งสาคูที่อัดเป็นเม็ดสาคูอาจจะหลุดออกมาจากกัน เม็ดสาคูอาจจะเป็นเม็ดที่ไม่กลมมากเหมือนกับเม็ดสาคูจากโรงงาน แต่ต้มไปสักพักเม็ดสาคูจะนุ่มหนืด และกลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆ ขั้นตอนนี้ถ้าน้ำงวดน้ำแห้งลง ให้เติมน้ำสลับกับการคนไปเรื่อยๆ จนเม็ดสาคูสุก พอเม็ดสาคูสุกสีขาวๆข้างในจะเล็กลง ใส่ข้าวโพดที่หั่นเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ คนให้ข้าวโพดโดนความร้อนทั่วถึงกัน แล้วรอให้ข้าวโพดสุก ถึงขั้นตอนนี้ก็ต้องคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้สาคูและข้าวโพดสุกแล้ว น้ำเริ่มแห้งเริ่มงวดลงแล้วครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้น้ำตาลทรายละลายผสมเข้ากับสาคู ขนมออกมาจะได้หวานอร่อยกลมกล่อม พอน้ำตาลละลายหมด สาคูที่เคยหนืดก็จะมีความหนืดน้อยลง และมีความเหลวกำลังดีประมาณนี้เลยครับ เคล็ดลับในการต้มสาคูก็คือ เราจะไม่ใส่น้ำตาลไปตั้งแต่ตอนแรก คือจะต้มสาคูให้สุกก่อน และต้มข้าวโพดให้สุกก่อนด้วย แล้วค่อยใส่น้ำตาล ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว สาคูก็หนืดได้ที่กำลังดี ใส่ลำไยลงไปเลยครับ ใส่ลงไปแล้วรีไฟลงนิดหนึ่ง จากนั้นคนให้เข้ากัน ปิดไฟได้เลย ปิดไฟแล้วคนต่อเพื่อระบายความร้อน ประมาณ 2-3 นาที เม็ดสาคูสุกดีกลิ่นหอม น่ากินมากๆเลยครับ ตอนนี้ต้มสาคูเสร็จเรียบร้อยแล้ว วางพักให้คลายร้อนก่อน ระหว่างนี้มาทำกะทิไว้ทานกับสาคูกันครับ สูตรนี้ใช้กะทิ 500 มิลลิลิตร วันนี้ใช้กะทิกล่อง ใครใช้กะทิสด แนะนำให้ใช้หัวกะทิ 400 มิลลิลิตร กับหางกะทิ 100 มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาตักหลวมๆ ถ้ามากไปกะทิจะเค็มได้ ใบเตย 6 ใบมัดให้เป็นก้อนแบบนี้เลยครับ นำกะทิมาใส่ในหม้อใส่แป้งข้าวเจ้าและเกลือ และคนให้ทุกอย่างละลาย โดยที่ยังไม่ต้องเปิดไฟ นี่ครับ คนให้แป้งข้าวเจ้าละลายผสมกับกะทิเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วใส่ใบเตยลงไป จากนั้นก็เปิดไฟ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน คนไปเรื่อยๆจนแป้งข้าวเจ้าสุก พี่พงษ์ใช้เวลาคนประมาณ 5 นาทีครับ ตอนนี้แป้งข้าวเจ้าในกะทิสุกเรียบร้อยแล้วครับ กะทิจะมีความเข้มข้นแบบนี้เลยครับ นี่ครับกะทิขาวข้นน่าทานมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟได้เลย ตอนนี้เปียกสาคูต้นใส่ข้าวโพดใส่ลำไยพร้อมกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วมาตักกันเลย เปียกสาคูที่ทำกับเม็ดสาคูต้นกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยครับ ก่อนตักกะทิราดลงไปอย่าลืมคนก่อนนะครับ นี่ราดไปเลยกะทิขาวข้น กลิ่นหอมสาคูลำไยข้าวโพด ลงตัวมากๆน่าซื้อน่าหาน่ารับประทานมากเลยครับ ถ้าเจอใครมาทำขายน่ากินแบบนี้ คงจะอดใจที่จะอุดหนุนไม่ไหวเหมือนกัน มาครับชิมด้วยกัน นี่ก่อนกินให้ดูความน่ากินอีกครั้งครับ เนื้อสาคูนุ่มหนึบเลยครับ คนก่อนคนก่อน มาครับชิมด้วยกัน สาคูนุ่มหนึบหวานกำลังดี กลิ่นหอมชื่นใจลำไยหวานกรอบฉ่ำๆข้าวโพดก็หวานกรอบกำลังดีทานกับกะทิขาวข้นหวานมัน เค็มนิดๆรวมกันแล้วอร่อยลงตัวสุดๆเลยครับ อร่อยจนหยุดไม่อยู่จริงๆครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พงษ์ด้วยนะขอบคุณมากครับ